ข่าวไทย PBS ความจริงโดยตัวจริง
สูงสุดสนับสนุนการยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยเนื้อหาสาระที่สอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพสังคมไทย ขณะที่สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ยังคงรับฟังข้อเสนอแนะในการยกร่างรัฐธรรมนูญจากคณะกรรมาธิการปฏิรูปแต่ละด้านนะครับ คุณอนุชาคำดวงรายงานสดจากรัฐสภาครับ คุณอนุชาเชิญครับ
ครับคุณจตุรงค์ครับในช่วง 2 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมีคณะกรรมาธิการปฏิรูป 2 คณะที่ได้รายงานผลการดำเนินงานต่อที่ประชุมแล้วนะครับโดยคณะกรรมาธิการปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเสนอให้มีการจัดตั้งองค์กรกลางขึ้นมานะครับเพื่อที่จะติดตามตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐครับ นายประมลสุธีวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบเสนอให้พิจารณา 30 ประเด็นในการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับอาทิให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางการสอดส่องฝ่ายการเมืองในทุกระดับ กำหนดกลไกที่มีประสิทธิภาพในการป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ให้องค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญที่มีหน้าที่ตรวจสอบการทุจริตมีอำนาจสอบสวนและสั่งฟ้องคดีได้เอง และให้มีบทลงโทษผู้เกี่ยวข้องกับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับ ขณะที่ก่อนหน้านี้นะครับพลเอกยุทธศักดิ์ ศศิประภาประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการกีฬารายงานผลการศึกษาด้านการพัฒนาการกีฬานะครับที่พบว่าการขับเคลื่อนด้านกีฬาขาดแนวทางการสนับสนุนและงบประมาณรวมถึงปัญหาการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนที่ไม่เอื้อต่อการกีฬาจึงเสนอว่ารัฐต้องเข้าให้การสนับสนุนและจัดสรรมาตรการที่ครอบคลุมรวมถึงการกำหนดให้การกีฬาเป็นแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐครับ สำหรับหลังการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วเสร็จนะครับแม้พลเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดจะปฏิเสธให้ความเห็นถึงข้อเสนอการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงแต่ก็กล่าวสนับสนุนแนวทางการทำงานของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปช.ที่เห็นควรยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้เหมาะสมกับประเทศไทย ส่วนปัญหาการเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้ายในต่างประเทศนะครับผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ย้ำถึงการติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดแต่ในภาพรวมของไทยนั้นไม่ใช่เป้าหมายและยังไม่พบข้อมูลในเชิงสถานการณ์ที่ต้องเตรียมรับมือเป็นกรณีพิเศษครับ กับผู้บัญชาการทหารสูงสุดยังยืนยันความพร้อมนะครับที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนรวมไปถึงการป้องกันปัญหาอาชญากรรมนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้ท่องเที่ยวและเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างมีความสุขครับคุณจตุรงค์ครับ